ครับวันนี้ก็ทางกิ่งกาชาดอำเภอพบพระนะครับได้ รับมอบรถTOYOTA กระบะตอนเดียวนะครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่1นะครับของการออกสลากกาชาดการกุศล ประจำปี 2566 นะครับในงานกาชาดและงานเกษตรอำเภอพบพระ ในปีที่ผ่านมาครับ
ท่านครับโครงการดีๆแบบนี้ปีหน้าทำไหมครับ
ครับก็ปีนี้เนี่ยทางกิ่งกาชาดอำเภอพบพระ ได้ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เห็นแล้วครับว่ากิ่งกาชาดอำเภอพบพระเรานะครับมีการออกรางวัลนะครับจริงนะครับ ซึ่งปีหน้านี้นะครับเราก็จะ คงดำเนินการเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ หาเงินงบประมาณนะครับ ไว้ใช้ในกิจการสาธารณกุศลของกิ่งกาชาดอำเภอพบพระเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอพบพระของเราครับ
ครั้งแรกซื้อฉลากกาชาดเนี่ยคิด
อ๋อ พอดีกำนันหนิงเอาไปให้ที่บ้านค่ะ ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก เพียงแต่ว่าอยากจะช่วยกาชาด อยากจะช่วยกาชาด อุดหนุนกาชาดแต่เผอิญโชคดีได้ถูกรางวัลค่ะ ก็อยากจะชักชวน พี่น้องเราไปทุกๆคน ทุกๆปีถ้าออกกาชาดคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีเหมือนดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดประตู เอากำลังสตาร์ทขับไป
57อยู่ค่ะ
57 57
57อยู่ เปิดกระจกโบกมือนะคะเปิดกระจกเลยนะคะ โบกมือบ๊ายบายด้วยนะคะ
ไม่ตรงไม่ตรงจริงนี่นาฬิกาตรง57ไปแล้ว
7
สวัสดีค่ะ
ไม่อยากหัวเราะเลย
สวัสดีค่ะ
ปลาขาวไม่แดงมานะคะไม่ยะนาง